ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของวัดนะครับตรงนี้คือหลวงพ่อประธานพรใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีเอ่อ
อยู่ด้านหน้าตรงลานจอดรถเลยนะครับ ติดกับ
มีของมีคล้ายๆตลาด
ร้าน ร้านของฝากนะครับ จะมีขนมของฝาก
เป็นขนมของฝากแล้วก็มียำด้วยครับ มีของต่างๆครับ แล้วก็อันนี้มีขนมของฝากได้ต่างๆนะครับ นะวัดนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศในวัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสักการะ เอ่อหลวงพ่อประธานพรใช่ไหมครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตกันนะครับ
ครับ แล้วผมก็จะพาไปชมว่าด้านในวัดมีอะไรนะครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หลวงพ่อโตนะครับ นี่เราถึงทางขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อโตนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศเฉยๆนะครับ ตรงนี้นะฮะเฉพาะตรงนี้ครับ นี่ฮะลานจอดรถกว้างมากครับ สามารถจอด
มีจานลานจอดในร่มนะครับ
มีห้องน้ำ นี่ฮะ
แล้วก็ลานจอด ด้านนอกนะ
ตรงนี้คือธูปเทียนบูชา นี่
อันนี้เขาจะให้จุดธูปเทียนด้านนอกนะครับ ด้านในเป็นที่อธิษฐานใช่ไหมครับลูก
เดี๋ยวผมจะพาไปชมนิดเดียวนะครับ เราจะไปดูกันในวิหารหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ ขอบคุณครับอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้คือวิหารหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ เราเห็นด้านในนะครับ
ใช่ครับ
อ่า ตรงนี้นะครับ คือหลวงพ่อโตองค์จำลองครับเขามีคาถาบูชาแล้วก็ องค์นี้เอาไว้ถ้าใครจะปิดทองนะครับ ต้องมาปิดองค์นี้ครับเขาห้ามปิดองค์จริงนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเกิดการจำลองก็คือองค์นี้คือองค์จำลองหลวงพ่อโตนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันในวิหารกันเลยนะครับ อ่า ขอบคุณครับ คุณพ่อบอกให้มาที่อุโบสถก่อนนะครับ เพราะว่าอุโบสถเป็นสิ่งที่ไฮไลท์สำคัญนะคะที่ไม่ควรมีคนมานะครับ ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับเพราะว่าอุโบสถนะ เป็นที่ประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปทองและพระพุทธรูปนาคนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปทองกับพระพุทธรูปนาคเนี่ยเป็นพระในสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยนะครับผม
สุโขทัยครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยครับ
อาจจะเชิญ ใช่ครับ
งดงามมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยงดงามจริงๆ ไฮไลท์อยุธยาเลยนะครับ
ใช่
วัดนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับที่นี่ฮะแนะนำมาเลยนะครับ จุดนี้ มีคนมาสักการะนั่งสมาธิ นี่คือ พระพุทธรูปนะครับ ที่ท่านประดิษฐานอยู่ในอุโบสถครับงดงามมากๆนะครับ อย่างที่คุณพ่อได้บอกไปแล้ว ท่านเป็นมาในยุคสุโขทัยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตรงนี้นะครับงดงามมากๆครับ โอ้โห ศิลปะของสุโขทัยงดงามมากๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่
วิหารหลวงพ่อโต
วิหารหลวงพ่อโตนะครับ อ่าขอบคุณมากนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ
อ่าวิหารอยู่ด้านข้างพระอุโบสถนะครับผมซึ่งภายในประดิษฐานพระพุทธรูปแล้วก็พระเกจิอาจารย์นะครับหลวงปู่ทวดนะฮะ
ผมจะ จะบอกจะให้ถ่ายนะครับ
อ่า ที่ลูกคุณนำชมภายในครับ
นี่ค่ะ
แต่เพราะว่าตอนนี้มีคนสักการะเยอะนะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนเราจะนำชมเฉยๆนะครับ
เฉยๆนะครับ นี่ฮะผมก็จะแนะนำมีคนมาสักการะเยอะๆนะครับ เยอะมากๆครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุด ระหว่างงานหลวงพ่อโตนะครับ ตรงนี้คือมีพระมหาจักรพรรดิแล้วก็องค์อื่นนะครับแล้ว
ที่ลูกคุณลองสังเกตจิตรกรรมฝาผนังดู
อันนี้คือ โอ้โหงดงามมากครับ นะองค์นี้คือพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารใช่ไหมครับ นี่ฮะ โอ้โหความงดงามของท่าน ความงดงามท่านมากเลยนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะสักการะนะครับ แล้วก็ไป เจออีกกันอีกทีที่วิหารหลวงพ่อโตครับนี่มีหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ อ่า แล้วก็มีพระพุทธรูปประทับยืนนะครับ เดี๋ยวเรากันไปเจอกันในวิหารหลวงพ่อโตเลยครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราถึงวิหารหลวงพ่อโตนะครับ ด้านหน้าเลยครับแต่มีคนมาสักการะเยอะเราจะไม่ค่อยรบกวนนะครับ ตรงนี้นะ คือองค์จำลองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้องค์จำลองไว้ให้ปิดทอง
เดี๋ยวเรา เข้าไปดูในวิหารกันเลยครับ คุณแม่พาชมไหมครับ
ครับผม
เชิญครับ นี่ฮะมีพระพุทธรูป นี่คือหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ มันเป็นองค์
อันนี้คือ
องค์จำลองครับ
องค์หลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิง ซึ่ง สำคัญมากๆนะครับในจังหวัดอยุธยาของเรานะครับ
คือเป็นไฮไลท์ของอยุธยาเลยนะคะ
ครับ
แห่งหนึ่งนะครับ
ในแต่ละวันก็จะมีผู้คนเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อกันมากมายเลยนะครับ
นี่ครับก็มีพระพุทธรูปก็ วิหารนะครับ ก็มีกิจกรรมฝาผนังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระฆังฮะมีตู้ ทำบุญนี่ฮะ ก็คือความงดงามของหลวงพ่อโตครับ โอ้งดงามมากเลยครับ พอเวลามาเห็นองค์จริงๆงดงามมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
นอกจากนั้นรอบๆวิหารเนี่ยมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะที่ลูกคุณนำชมดู
ครับ อย่างที่ผมบอกครับ ผมก็จะไปนำชม ไม่นานนะครับ องค์นี้คือหลวงพ่อโตครับ ที่ผม ตอนนี้นี่ก็คือพระพุทธรูปที่ท่านประดิษฐานอยู่รอบๆวิหารครับ นี่ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับนี่ฮะ โอ้โห องค์นี้โบราณมากๆนะครับ อ๋อ คุณพ่อครับ ทำไมบางองค์ท่านไม่มี เสียงท่านไม่มีคล้ายๆอุณาโลมครับ
อ๋อก็อาจจะชำรุดหรือว่า
ชำรุดแตกหักไปนะครับเพราะด้วยการ
ไปตามกาลเวลาครับ
การเวลาที่เปลี่ยนผ่านไปนานแล้วนะครับ นี่ครับ พระพุทธรูปก็เป็นสีนี้
พระนามเต็มคือพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ
ครับนี่ครับ
ที่อย่างที่เขาบอกเป็นพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองปางมารวิชัยนะครับ
นี่คือ อันนี้คือประวัติใช่ไหมครับ
ใช่ก็ใช่ครับผม
ก็องค์นี้ก็พระพุทธรูป
เป็นข้อมูล
รอบๆที่ประดิษฐานอยู่รอบๆวิหารนะครับ ผมจะพาชมไปถึงตรงนู้นนะครับเพราะว่าตรงนี้
นี่ฮีโร่ดูด้านนี้ครับ
โอ้โห
งดงามมาก
องค์จริงงดงามมากๆครับ โอ้โห นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาท่องคาถาบูชานะครับ นี่ฮะ โอ้โหอันนี้คือพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่รอบๆนะครับ อ่าที่คุณพ่อบอกให้ผมนำชมครับ นี่คือพระพุทธรูปอย่างนี้นะคะ อ่า นี่ โอ้
พี่รคุงเห็นอันนี้ไหมครับ เห็นอันนี้ไหมครับ
พระพุทธรูปครับ
อ่าเป็นช่องของพระพุทธรูปนะครับ
โอ้
อ่าปางมารวิชัยขนาดเล็กนะครับ
ไฮไลท์
คือมีทั้งหมดจำนวนรอบวิหารมีทั้งหมดกี่องค์พี่รคุงทราบไหมครับ
ผมไม่ทราบ
แปดหมื่นสี่พันองค์ครับ ตามคติการสร้างเท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์นะครับหรือว่า
โอ้
แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะครับรอบๆเนี่ยดูได้รอบไปหมด
นี่ฮะ
ดูรอบๆนะ เนี่ย ดูรอบๆเลยครับ ปีทั้งหมด
นี่ฮะ โอ้
รอบๆนะครับ
ทั้งหมดนี่แปดหมื่นสี่พันองค์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับสร้างสร้างตามจำนวนตามคติธรรม
โอ้แล้วมี แต่ถ้ารวมพระพุทธรูปนะครับ
อ๋อไม่ฮะโดยเฉพาะในช่องลูกเนี่ยฮะรอบ
รวมกันนี่ อันนี้ครับ เป็นองค์ใหญ่งดงามมากๆครับแล้วก็มีพระพุทธรูปแบบนี้ถ่ายแบบนี้สวยมากๆนะครับอันนี้คือประวัติย่อนะ
ๆใช่ครับ
อืม อย่างนี้ทั้งวิหารนะครับก็เป็นวิหารที่ผมชอบมากๆครับพอมาเห็นหลวงพ่อโตองค์จริงนี่ผมคิดว่าไฮไลท์เลยนะครับแต่อันนี้ผมต้องมานำชมจริงๆครับแม้จะหลาย อี พี หน่อยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ Herokung ก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรนะฮะ
ครับ
ซึ่งว่าก็มีพระนามว่าพระพุทธไตรรัตนนายกแล้วก็มีขนาดหน้าตักที่ใหญ่โตนะครับแล้วก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ที่ผมบอกครับงาม
วันนี้ฮีโร่คุงก็ มาที่อยุธยา เพื่อมากราบพระใหญ่
เพื่อจะมาสักการะ
ใช่ครับผม
โอ้อันนี้พระนาคปกแล้วก็มีต่างๆนะครับและในวัดมียังมีไฮไลท์อีกไหมครับ
ด้านริมน้ำมีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของทุกคนนะครับ
แต่ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับหลาย อี พี หน่อยนะครับแต่วัดนี้สำคัญนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าผมต้องนำชมจริงๆแต่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมมาเห็นด้วยตัวเองด้วยครับ
ได้ครับผม
อ่างั้นเดี๋ยวเราไป ไปกันที่ศาลเจ้าเลยได้ไหมครับ ครับเดี๋ยวผมจะ
อย่างนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลเจ้าอีกทีครับผม
รับนมัสการท่านก่อนแล้วก็ไปเจอกันที่ศาลเจ้า
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่าตอนนี้นะครับมีพระประจำวันเกิดครับหน้า หน้าศาลเจ้าแม่ดอกสร้อยหมากนะครับ
ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากครับลูกแต่ชื่อชื่อท่านจะ
อ๋อ สร้อยดอกหมากครับขอขออภัยด้วยครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิหารของ
เดี๋ยวผมจะไปพาชมที่ตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับไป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 ครับ
ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณพ่อ
โอเคครับไปดู
ก็ คร่าวๆก็จะมี
มีศาลาริมน้ำอยู่ด้านขวามือ
พระประจำวันเกิดครับ ใช่ครับมีศาลาริมน้ำครับ องค์นี้ก็คือ พระที่ท่านประดิษฐานอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ฮะ เป็น องค์นี้เป็นหลวงพ่อโตองค์จำลองหรือเปล่าครับคุณพ่อ ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ฮะ อันนี้คือพระนาคปกนะครับ อ๋อองค์นี้คืออะไรครับอันนี้คือองค์นี้คือพระนาคปกแล้วองค์นี้พระประจำอะไรครับ
อันนี้พระประจำวันครับผมแต่อันนี้
อันนี้องค์นี้
อันนี้บอกก่อนนิดนึงนะฮะอันนี้น่าจะไม่ใช่หลวงพ่อโตองค์เดิม
ครับ
แต่เป็นพระพุทธรูปที่เขา
เห็นท่านเห็นท่านเขียนไว้
ประดิษฐาน อ๋อใช่ครับ
อันนี้ก็คือ พระประจำวันจันทร์ของผมนะครับ
แล้วก็นี่คือ
และพระที่ท่านประทับนั่งเอ่อแบบนี้คือพระพระอะไรครับ พระประจำวันอะไรครับ ก็มีท่าน้ำนะครับใครอยากชมวิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ให้อาหารปลาเอ้ยปล่อยนกปล่อยปลา
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีในศาลเจ้าเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ในศาลข้างในศาลเจ้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อระหว่างทางครับ
อีกจุดหนึ่งนะฮะที่คนมาสักการะมีทางขึ้นชั้นบนด้วยนะครับแต่ตอนนี้ยังมี
แล้วตรงนี้คืออะไรครับ
อ๋อนี่คือศาลเจ้าแม่นะครับ ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับผม
นี่ฮะก็มีคนมาถวายน้ำถวาย
นะครับผม ใช่ครับ
ก็มีระฆังมีจุดบริจาคครับเดี๋ยวผมอยากรู้ครับว่าด้านบนมีอะไรครับ
ด้านบนมีมีทางขึ้นอยู่นะฮะ
เดี๋ยวเราไปชมกัน
ได้ครับผม
เลยนะครับ
ได้ครับผมไป ชมด้านบนกันครับก็ถ่ายมีคนถ่ายรูปอยู่นะฮะ แป๊บหนึ่งครับ
เราก็จะพยายามให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้มา
ได้ครับผมไปงั้นเดี๋ยวนำชมดู
อ่าลองไปดูนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ อันนี้คือองค์ องค์เจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับ องค์อันนี้องค์จริงเลยนะครับมาถึงองค์ท่านแล้วนะครับด้านบน อ่าก็จะมีคนมาสักการะเยอะมากๆเลยนะครับเพราะผมให้เวลาได้แค่นี้ครับ อ่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงน้อยนะครับ อันนี้คือองค์ท่านนะครับเดี๋ยวผมจะสักการะท่านครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็คร่าวๆก็มีเป็นอาคารนะฮะศิลปะจีนสองชั้นนะฮะก็เป็นจุดสักการะเจ้าแม่สร้อยดอก
นอกจากวัดนี้นอกจากมีพระพุทธรูปในแบบไทยแล้วนะครับยังมีศาลเจ้าแบบจีนด้วย
ใช่ครับผม ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนะ
เป็นวัดที่ไฮไลท์มาก
ใช่ครับ
และเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมาด้วยค่ะ
ได้ครับผม
อันนี้อยู่ใกล้ๆที่อืม
อยู่อยู่ห่างจากกรุงเทพไม่ไกลครับอยุธยาเนี่ยครับเดินทางสะดวกนะครับผม
ใกล้ๆวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
ใช่ครับอ๋ออันนี้เป็น อีกยุคหนึ่งในในสมัยประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญคืออยุธยาครับใช่ครับฉะนั้นจะมีกลุ่มวัดสำคัญเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาอยู่ในพื้นที่นะฮะ
แต่ใกล้ๆกัน แล้วก็มีเศียรพระพุทธรูปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม
แต่ที่นี้เป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งครับที่ทุกคนควรมานะครับแล้วก็
ได้ครับ ได้ครับผม
มาสักอย่าลืมไปสักการะที่ วิหาร ที่เป็นพระสามองค์ด้วยนะครับ
ได้ครับ
ที่สุโขทัยครับ
ได้ครับอย่างนี้ก็
วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ